ขาหมูยกขาหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ต้มยำขาหมูนะฮะ อยู่ในกระทะใหญ่ๆอย่างนี้ และขาหมูพะโล้หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเหมือนกันนะฮะ ยกขาไปเลย ดูดิ
ความเปื่อย
ความเปื่อย ความหนังๆแบบนี้ ข้าวแบบพริกแบบเป็นเม่นแบบนี้สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มครับ อดใจได้ไหมอะลุยฮะ เป็นหนึ่งในต้มยำขาหมูที่กินแล้วตกใจอะโคตรเลิศเลยอะ
ปกติไม่ค่อยเจอนะมันต้มยำอย่างนี้
โอ้โห งับเลยมาครับ ลุยฮะ
อือหือ
ที่รัก
อะไร
ขาหมูเปื่อยมาก
อร่อยซอยแปดนะคะ แต่เราไม่ต้องไปถึงอ่างทอง
ถูกต้องครับ ติดตรงสายใต้ใหม่เลยนะในกรุงเทพนี่เองมาลุยขาหมูยกขาหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทกันไปเริ่มเลยไปลุยดีกว่าครับไปเครื่องต้มยำนะฮะแน่นๆแบบนี้หอมสุดๆพริกแห้งลงไปต้มยำขาหมูนะฮะอยู่ในกระทะใหญ่ๆอย่างนี้
โอ
ยกขาหนึ่งร้อย้แปดสิบ บาทนี่เอาไปเลยยังเด็ด
หนักไหมหนักไหม
นักหู
มือสั่น
ดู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 นี่ยกขาแบบนี้
ไม่ใช่แบบนี้เหรอ
แบบนี้ไม่กล้าแบบนี้แสนสองไม่ก็ไม่พอและขาหมูพะโล้หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเหมือนกันนะฮะยกขาไปเลย และคากิหกขาเน้นๆแบบนี้นะฮะหกเท้าหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทยกชามเลยเอาดูหนึ่งร้อยแปดสิบเวลากินขาหมูแบบยกขาแบบนี้นะฮะตามธรรมเนียมต้องปักข้าวให้เป็นเม่นเลยดูดิ
ความเปื่อย
ความเปื่อยความหนังๆแบบนี้
เออ ความหนังความเนื้อ
เฮ้ย ยิ่งกว่าจานเปลร้อยแปดสิบเอาวางไว้วางไว้
พริกกี่เม็ดดีคะ
พริกไม่ต้องนับครับโอ้โหราดน้ำน้ำลงไปพริกน้ำส้มนะฮะจัดๆลงไป เฮ้ย ข้าวแบบพริกแบบเป็นเม่นแบบนี้
ซีดปากเหรอ
กับคากิโอ้ยลุยฮะไม่ใช่คากิกับขาหมูลุยฮะ
เป็นยังไงคะ นัวไหมคะ
นุ่มมากโคตรเปื่อยเลยอะเปื่อยมากๆที่รักโอ้เขาชอบส่วนมูฟวี่เนี่ยอย่างนี้เลยห้ามพลาด
มูวี่นะ
โอ้โหสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มครับอดใจได้ไหมอะลุยฮะ อร่อยมากเวลาคากิมันได้ดุนไงมันเป็นเอ็นเอ็นอะรักในการดุนต้องอย่างนี้เลยฮะคากิโอ้โห
อือหือยังไงคะชิ้นใหญ่มากคุณจะเอาเข้าปากยังไง
ผมจะดุนจะดุนลุยครับ
อืม อืมดูเปื่อยจริงอ่ะ
โคตรเปื่อยขอเลาะตรงกระดูกออกมาก่อน
ผู้บ่าวขาเลาะผู้บ่าวขาเลาะนะคะ
อุ้ยผู้บ่าวขาเลาะ เลาะกระดูกออกไปโอ้ยดูเอ็นเอ็นคากิดิส่วนนี้นะฮะอยากซื้อกลับไปฝากส่งไปฝากเจ๊จูเลยอะเจ๊จูคือแม่ชอบมากนี่คากิเต้นเต้นเจลาตินลุยครับ โอ้โหพี่อ๊อก
ยังไงคะ
เปื่อยมากต้มยำขา
อือหือศอกศอกจะโดนหน้าแล้วค่ะ
เปื่อยๆ โอ้ยเกือบฟาดหน้าเมีย นี่ ดูดิดูความเนื้อร้านนี้กล้ามากอะยกขาร้อยแปดสิบจะเป็นลมนี่ขาหมูพริกแห้งลุยครับ
เป็นไง นี่ฉันก็จะชิม
โคตรเปื่อยเลยที่รัก
อะไร
ขาหมูเปื่อยมาก เปื่อยมากอร่อยจัดเป็นหนึ่งต้มยำขาหมูที่กินแล้วตกใจอ่ะ
ถึงเครื่องเข้าเนื้อเหรอ
มาถึงเครื่องข้าวเนื้อแล้วมันเปื่อยมันเด้ง มันเซ็ตตัวแบบดูควันโอ้โหลุยฮะ บ้าบอมาก เฮ้ยจะบอกว่า โคตรเลิศเลยอ่ะ
ปกติไม่ค่อยเจอนะมันต้มยำอย่างนี้
โอ้โหงับเลยมาครับลุยฮะ
อือหือ
อือหือ
จุยซี่ฉ่ำเหรอคะ
ทั้งหนังทั้งมันทั้งเอ็นหรือใครซื้อกลับบ้านนะฮะขาหมูคากิหรือต้มยำขาหมูนะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันเอาไปเลยหรือจะกินที่ร้านนะฮะจานละยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นโอ้โห
มีทุกอย่างให้เลือกสรร
อร่อยซอยแปดนะฮะสุดยอดโคตรเฉียบเลย